สวัสดีค่ะ นี่คือต้นยี่หร่านะคะ ยี่หร่าเป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ มีความสูงประมาณ 50 ถึง 80 เซนติเมตรนะคะ ลำต้นจะมีสีน้ำตาลค่ะ จะแตกแขนงนะคะ กิ่งเยอะมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการนำยี่หร่านะคะ ไปทำอาหารหลายๆเมนูเลยค่ะ ใส่ในแกงนะคะ ใส่ต้มยำค่ะ ช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นของเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนเมล็ดของยี่หร่านะคะ ก็จะนิยมคั่วค่ะ แล้วนำไปโขลกนะคะทำเป็นเครื่องแกงค่ะ มีกลิ่นหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ สรรพคุณของยี่หร่าก็จะมีมากมายเลยค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็แคลเซียมค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ นำไปปรุงอาหารนะคะ แต่งกินอาหารค่ะ คั่วเมล็ดผสมกับเครื่องแกงนะคะ เช่น แกงกะหรี่ค่ะ แกงเผ็ดนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ เป็นผักที่มีประโยชน์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ